แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 เป็นศุกร์สุดท้ายของปี 2567 แล้วนะคะ ช่วงวันหยุดยาวเราจะมาอัปเดต มัดรวมทุกแบงก์สำหรับวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรอตรวจสอบรับเงินดิจิทัลเงินสด 10,000 บาท เฟสที่ 2 กลุ่มผู้สูงอายุนะคะตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินสด 10,000 บาทผ่านผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือกลุ่มเฟสที่ 2 นะคะซึ่งใช้วงเงิน 40,000 ล้านบาทจำนวน 4 ล้านคนโดยจะแจกภายในเดือนมกราคม 2568 นะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโดยกลุ่มเป้าหมายผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสที่ 2 นะคะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐตามมติครม.เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 สำเร็จนะคะจะต้องผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และผ่านกระบวนการ KYC ผ่านแอปทางรัฐ มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ 15 กันยายน 2567 เกิดก่อนหรือในวันที่ 16 กันยายน 2507 นะคะเช็คคุณสมบัติกันหน่อยนะคะไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาทข้อมูลในวันที่ 30 มิถุนายน 67 นะคะไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 67 ไม่เป็นผู้ต้องขัง 4 ประเภทนะคะได้แก่นักโทษเด็ดขาดผู้ต้องขังระหว่างผู้ต้องกักขังและผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 67 นะคะขอแนะนำเลยนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเน้นย้ำให้กลุ่มเป้าหมายตามโครงการนะคะตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนว่ายังสามารถใช้งานได้หรือไม่ หากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ขอให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการนะคะสำหรับช่องทางสมัครพร้อมเพย์นะคะเพื่อรับเงินสวัสดิการจากรัฐผ่านหมายเลขบัตรประชาชนสามารถสมัครได้ผ่านช่องทางต่อไปนี้ สาขาของธนาคารที่มีบัญชีอยู่แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของแต่ละธนาคารนะคะตู้ ATM ของแต่ละธนาคารโดยการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกรณีทำรายการที่สาขาธนาคารต้องเตรียมสมุดบัญชีเงินฝากและบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเพื่อทำธุรกรรมนะคะโดย1หมายเลขบัตรประชาชนสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เพียง1บัญชีเท่านั้นทุกธนาคารรวมกันหากมีความต้องการเปลี่ยนธนาคารที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ต้องติดต่อที่ธนาคารที่ทำรายการผูกไว้ก่อนหน้านะคะเพื่อทำการสมัครพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนกับบัญชีอื่นๆทีนี้ ผูกแล้วแต่ลืมอยากจะตรวจสอบว่าพร้อมเพย์ผูกบัญชีกับธนาคารใดนะคะสำหรับวิธีตรวจสอบการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกรณีไม่แน่ใจว่าบัตรประชาชนผูกกับพร้อมเพย์บัญชีธนาคารไหนสามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารโดยมีขั้นตอนง่ายๆนะคะ เข้าแอปของธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์เลือกเมนูบริการพร้อมเพย์ระบบก็จะแสดงข้อมูลการผูกพร้อมเพย์นะคะว่า ผูกบัญชีกับธนาคารใดก็คือเช็คกับแอปพลิเคชันของธนาคารใดก็ได้นะคะวิธีผูกพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะทีนี้เราก็มาดูวิธีสมัครพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนสำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนผ่านช่องทางดิจิทัลของธนาคารต่างๆหรือตู้ ATM และโมบายแบงกิ้งนะคะสามารถทำได้ผ่านธนาคารและวิธีการดังต่อไปนี้เบื้องต้นนะคะ การสมัครในแต่ละแอปแต่ละธนาคารวิธีการและขั้นตอนจะคล้ายๆกันนะคะอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เริ่มกันที่ธนาคารออมสินนะคะวิธีผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ 1. คลิกเมนูอื่นๆ 2. เลือกเมนู GSB พร้อมเพย์ 3. กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข 4. เลือกหมายเลขบัตรประชาชนสำหรับสมัคร GSB พร้อมเพย์ 5. เลือกบัญชีถ้ามีหลายบัญชีนะคะ 6. เสร็จสิ้น 7. รอรับเงิน 10,000 บาทธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ โดยการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ดาวน์โหลดมาและติดตั้งนะคะ 1. เข้าแอป BAAC Mobile 2. เลือกบริการ จากนั้นเลือกสมัครหรือยกเลิกบริการพร้อมเพย์ 3. ยืนยันตัวตนด้วยรหัสพิน 6 หลัก หรือการสแกนลายนิ้วมือนะคะ 4 เลือกหมายเลขที่ต้องการลงทะเบียน 5 อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไข 6 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกบัญชีนะคะ 7 กดรหัสพิน 6 หลัก 8 หน้าจอแสดงผลการลงทะเบียน มาดูการผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนผ่านตู้ ATM ของธกส.นะคะ 1 สอดบัตร ATM ธกส.จากนั้นก็ใส่รหัส 2 เลือกรายการอื่นๆหรือลงทะเบียนพร้อมเพย์นะคะ 3 เลือกลงทะเบียนธกส.พร้อมเพย์จากนั้นก็อ่านเงื่อนไขการให้บริการธกส.พร้อมเพย์เลือกตกลง 4 เลือกประเภทการสมัครเลือกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ 5 ระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากธกส.พร้อมเพย์นะคะ 6 เลือกประเภทบัญชี 7 ตรวจสอบข้อมูลและยืนยัน 8 เสร็จสิ้นการทำรายการรับใบบันทึกรายการเป็นหลักฐาน ไปต่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขั้นตอนการสมัครพร้อมเพย์ผ่านเครื่องบริการอัตโนมัติหรือเครื่อง ATM และเครื่อง CDM เครื่อง ATM นะคะ 1. กดสมัครบริการพร้อมเพย์หรืออื่นๆ 2. กดสมัครบริการพร้อมเพย์ 3. กดยอมรับเงื่อนไขในการสมัครนะคะ 4. เลือกประเภทพร้อมเพย์บัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ ในที่นี้ให้เลือกบัตรประชาชนนะคะ 5. ระบุประเภทบัญชีออมทรัพย์ ไปต่อที่ขั้นตอนสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอป GHB All Gen นะคะ 1. เข้าแอป จากนั้นเลือกเมนูบริการ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. ใส่พิน 6 หลักเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ 4. เลือกหมายเลขบัตรประชาชน 5. อ่านเงื่อนไขและกดยอมรับเงื่อนไข 6. เลือกบัญชีเงินฝากในบริการ GHB All Gen ที่ต้องการผูกแล้วกดถัดไป 7. เลือกบริการเสริมที่ต้องการ หรือเตือนเพื่อจ่าย หรือรับบิลเตือนเพื่อจ่ายนะคะ หากเลือกแล้ว หรือไม่ต้องการใช้บริการเสริมใดๆ ก็กดยืนยันการลงทะเบียน 8. หน้าจอแสดงผลลงทะเบียน ไปต่อที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank นะคะ ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านตู้ ATM ของ iBank 1. สอดบัตรและใส่รหัส 6 หลัก 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ Register พร้อมเพย์ 4. เลือกประเภทการลงทะเบียน 5. กรณีเลือกทำรายการด้วยบัตรประชาชน ก็ตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนหากถูกต้องก็กดยืนยัน และรับสลิปเป็นหลักฐาน หากไม่ถูกต้องให้กดยกเลิกและติดต่อสาขาที่เปิดบัญชี เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลและกลับมาทำตามขั้นตอน 1 อีกครั้งนะคะ ไปต่อธนาคารกรุงไทยหรือ KTP วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปกรุงไทย Next อันดับแรกนะคะ ก็ดาวน์โหลดมาและติดตั้ง 1 เลือกเมนูพร้อมเพย์ 2 เลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์รับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ 3 อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข พร้อมทำเครื่องหมายและกดยอมรับ 4 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์ 5 ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล 6 สมัครสำเร็จ วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีเงินรุ่นจอสัมผัสนะคะ 1. สอดบัตร ATM หรือบัตรเดบิตแล้วเลือกบริการอื่นๆ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. สมัครบริการพร้อมเพย์ 4. เลือกผูกด้วยเลขบัตรประชาชน 5. กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อรับผลยืนยันการผูกพร้อมเพย์ 6. ยืนยันข้อมูลนะคะ ไปต่อที่วิธีสมัครพร้อมเพย์ผ่านตู้ ATM สีฟ้านะคะ 1. สอดบัตรแล้วเลือกบริการพร้อมเพย์ 2. สมัครบริการพร้อมเพย์ 3. เลือกผูกด้วยเลขบัตรประชาชน 4. กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ 5. เลือกประเภท บัญชีในบัตร 6. ยืนยันข้อมูลนะคะ ไปต่อธนาคารกสิกรไทย การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus 1. จากหน้าบัญชีนะคะ เลือกบริการอื่นๆ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไข 4. เลือกลงทะเบียนบัตรประชาชน 5. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เลือกบัญชี กดยอมรับเงื่อนไขและยืนยัน 6. หน้าจอแสดงผลลงทะเบียนสำเร็จ การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM และ ATM Plus นะคะ 1. ใส่บัตร ATM กรอกรหัส ATM 6 หลักเพื่อเข้าสู่บริการนะคะ 2. กดเลือกพร้อมเพย์ 3. กดเลือกบริการพร้อมเพย์ 4. กดเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ 5. กดเลือกบัญชีออมทรัพย์ 6. กดเลือกสมัครบริการด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 7. กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วกดเลือกหมายเลขถูกต้อง 8. กดเลือกตกลงรับเงื่อนไข ทำรายการเรียบร้อย พร้อมรับสลิปยืนยันนะคะ ไปต่อที่ธนาคารกรุงเทพหรือ BBL นะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชี ผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพบัวหลวง M Banking นะคะ 1 เลือกเมนูเพิ่มเติม เลือกพร้อมเพย์ 2 ระบุรหัสผ่าน 6 หลัก หรือใช้ Touch ID Face ID Fingerprint 3 เลือกลงทะเบียน 4 อ่านเงื่อนไขการใช้บริการและกดยอมรับ 5 เลือกประเภทการลงทะเบียน เลือกและระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือเลือกและระบุเบอร์มือถือและกดถัดไปในที่นี้เลือกระบุบัตรประชาชนนะคะ 6 เลือกบัญชีที่ใช้รับเงินและกดต่อไป 7. เลือกเปิดใช้บริการเตือนเพื่อจ่ายเพื่อส่งรับข้อความแจ้งเตือนผ่านพร้อมเพย์ช่วยโอนเงินได้สะดวกและง่ายขึ้น 8. ยืนยันเบอร์มือถือระบุรหัสผ่านครั้งเดียว หรือ OTP หากเลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ 9 ตรวจสอบรายละเอียดการลงทะเบียนให้ถูกต้องและกดยืนยัน 10 ลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านบัวหลวง iBanking นะคะ 1. Log on เข้าสู่บริการบัวหลวง iBanking 2. คลิกที่เมนูลัดเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ 3. เข้าสู่หน้าจอเพื่อลงทะเบียนนะคะ เลือกเลขที่บัญชี พร้อมระบุเลขบัตรประชาชน ซึ่งต้องเป็นหรือเบอร์หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ซึ่งต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือที่คุณได้ให้ไว้กับธนาคารนะคะ ในที่นี้เลือกบัตรประชาชนนะคะ 4. ศึกษาข้อตกลงการใช้บริการ เมื่อยอมรับให้กดผู้ขอรับทราบและตกลงตามข้อตกลงดังกล่าวข้างต้น และคลิกขั้นตอนต่อไป 6. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล พร้อมระบุหมายเลขรหัสผ่านครั้งเดียว หรือ OTP ที่คุณได้รับนะคะ เฉพาะกรณีเลือกลงทะเบียนผ่านบัญชีกับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นคลิกยืนยันเพื่อดำเนินการ 6. หน้าจอก็จะแสดงสถานะการลงทะเบียนให้คุณทราบ โดยจะขึ้นผลการลงทะเบียนว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ขั้นตอนการลงทะเบียนผูกบัญชีผ่านตู้ ATM นะคะ 1. สอดบัตรแล้วกดรหัสบัตร ATM บัตรเดบิต Be First จากนั้นเลือกเมนูลงทะเบียนพร้อมเพย์สมัคร ปรับเปลี่ยนบริการ 2. เลือกพร้อมเพย์ 3. เลือกลงทะเบียน 4. ศึกษาข้อมูลการใช้บริการซึ่งธนาคารเปิดเผยอยู่บนเว็บไซต์ธนาคารและสาขาธนาคาร และเมื่อยอมรับก็ให้กดตกลงนะคะ เพื่อยืนยันความประสงค์ในการสมัครใช้บริการพร้อมเพย์และยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขของบริการ 6. เลือกประเภทบัญชีสะสมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันที่ต้องการลงทะเบียนนะคะ 6. เลือกประเภทการลงทะเบียนด้วยเลขบัตรประชาชน 7. ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนและเลือกยืนยันนะคะ หมายเหตุนะคะ ธนาคารจะลงทะเบียนผูกกับบัญชีที่ผูกไว้กับบัตร ATM บัตรเดบิต Be First ไว้แล้วนะคะ และหากมีบัญชีที่ผูกไว้กับบัตร ATM บัตรเดบิต Be First มากกว่า 1 บัญชี ก็ให้คุณเลือกบัญชีที่ต้องการลงทะเบียนผูกบัญชีนะคะ 8 หน้าจอแสดงการลงทะเบียนให้คุณทราบ หากต้องการลงทะเบียนสำหรับหมายเลขอื่น ก็ให้เลือกต้องการเพื่อดำเนินการต่อ หรือเลือกไม่ต้องการเพื่อจบการทำรายการนะคะ ไปต่อธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB นะคะ การสมัครบริการพร้อมเพย์ของ SCB สามารถทำได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน SCB Easy นะคะ 1. หน้าแรกเลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์ 2. กดยอมรับเงื่อนไข จากนั้นกดถัดไปนะคะ เลือกบัตรประชาชนที่ต้องการผูกเงินเข้าบัญชี 4 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์จากนั้นก็กดผูกบัญชี 5 ผูกพร้อมเพย์สำเร็จกดเสร็จ สมัครผ่านเครื่อง ATM SCB นะคะ 1 ใส่บัตร ATM จากนั้นก็ใส่รหัส 2 เลือกรับโอนเงินบริการพร้อมเพย์ 3 เลือกผูก SCB พร้อมเพย์ 4 เลือกหมายเลขบัตรประชาชน 5 เลือกยอมรับ 6 ยืนยันการผูกบัญชีพร้อมเพย์โดยหน้าจอแสดงหมายเลขบัญชีและหมายเลขบัตรประชาชน ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยัน 7 ผูกเลขพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว ไปต่อธนาคารทหารไทยธนชาตหรือ TTB นะคะ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป TTB Touch 1 จากหน้าหลักก็ไปที่ปุ่มบริการที่แถบเมนูด้านล่างนะคะ 2 เลือกเมนูบริการอื่นๆ 3 เลือกจัดการพร้อมเพย์ 4 อ่านรายละเอียดและเลือกบริการพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือบัตรประชาชน 5 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 6 ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันการสมัคร 7 ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ 8 ทำรายการสมัครบริการพร้อมเพย์สำเร็จ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM นะคะ 1. สอดบัตร ATM 2. เลือกเมนูบริการพร้อมเพย์หรืออื่นๆ 3. ทำตามขั้นตอนที่หน้าจอระบุนะคะ ไปต่อที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ การลงทะเบียนผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านตู้ ATM นะคะ 1. เลือกเมนูสมัครหรือเปลี่ยนแปลงบริการกรุงศรีพร้อมเพย์และบริการอื่นๆ 2. เลือกเมนูบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 3. เลือกประเภทการสมัคร การลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 4. เลือกประเภทบัญชีในบัตรที่ต้องการสมัครบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ 5. ระบุเบอร์มือถือในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ 6. ตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการลงทะเบียน การลงทะเบียนผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์กรุงศรีออนไลน์หรือ KMA นะคะ 1. เลือกเมนูกรุงศรีพร้อมเพย์ 2. เลือกเมนูลงทะเบียน 3. ระบบจะดึงหมายเลขบัตรประชาชนขึ้นมาแสดงเพื่อใช้สำหรับผูกบัญชีและเลือกดำเนินการนะคะ 4. ตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยัน ไปต่อธนาคาร UOB นะคะ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป UOB TMRW 1 แตะที่เมนูบริการมุมขวาด้านล่างนะคะ เลือกตั้งค่าพร้อมเพย์ที่หัวข้อบริการอื่น 3 เลือกผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 4 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 5 ตรวจสอบรายละเอียดและยืนยันด้วยรหัส Secure PIN 6 หลัก ธนาคาร CIMB ไทยนะคะ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป CIMB ไทย 1 เข้าแอป จากนั้นเลือกตั้งค่า 2 เลือกบริการพร้อมเพย์ 3 เลือกหมายเลขบัตรประชาชนที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ 4 เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกดถัดไป 5 ตรวจสอบข้อมูลกดยอมรับเงื่อนไขและกดยืนยัน 6 ใส่รหัสพิน 6 หลัก 7 หน้าจอแสดงผลการลงทะเบียน ธนาคาร Land and House นะคะ ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนผ่านแอป LHBU 1 กดเลือกแถบธุรกรรม 2 กดเลือกเมนูบริการอื่นๆ สมัครพร้อมเพย์ 3 กดเลือกลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน 4 ระบบจะแสดงหมายเลขเบอร์มือถือ หรือบัตรประชาชนจากนั้นเลือกบัญชีที่ต้องการสมัครบริการพร้อมเพย์นะคะ 5 ยืนยันการลงทะเบียนพร้อมเพย์ 6 กรอก OTP เพื่อยืนยันการทำรายการ ท้ายสุดธนาคาร Tisco นะคะ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนผ่านแอป Tisco My Wealth 1 เลือกที่เมนูพร้อมเพย์ 2 เข้าไปที่เมนูตั้งค่า โดยสามารถเลือกที่จะสมัครหรือยกเลิกบริการพร้อมเพย์ 3 สามารถที่จะเลือกว่าจะลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือหมายเลขบัตรประชาชนในที่นี้เลือกหมายเลขบัตรประชาชน 4 เลื่อนเพื่อเลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับพร้อมเพย์นะคะ 5 กดปุ่มยืนยัน ซึ่งจะต้องยืนยันด้วย OTP จึงจะสำเร็จนะคะ และนี่คือวิธีผูกพร้อมเพย์พร้อมทั้งตรวจสอบ สรุปรวมทุกแบงค์มาให้แล้วนะคะสำหรับวิธีผูกพร้อมเพย์และตรวจสอบเพื่อรับเงินสด 10,000 บาทเฟสที่ 2สำหรับกลุ่มสูงวัย อัปเดตวันนี้ 27 ธันวาคม 2567